โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนถ่ายรูปนะครับสำหรับที่ทุกคนขอมานะครับอยากให้ผมสอนถ่ายรูปสไตล์ร้านอาชูร่านะครับผม อันดับแรกที่ต้องมีนะครับเป็นคีโอสำหรับถ่ายรูปนะครับ และก็ คีโอเปิดเมนูท่าทางนะครับแล้วก็ลงมอดท่าทางเองนะครับแล้วก็ คีโอเสกพ็อปนะครับผม โอเคครับผม อันดับแรกนะให้ทุกคนลงเนี่ย คีโอถ่ายรูปตัวนี้นะครับนี่ อันตัวนี้จะเป็นการสลับ ถ่ายรูปนะครับผมมันสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ และก็นะครับผมต่อไปจะเป็น นี่นะครับผมเป็นเมนูท่าทางนะครับผม อันนี้ก็จะแจกใต้ล่างคลิปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ นี่ครับผม มีประมาณ 4-5 ท่าได้มั้ง
Wow.
นะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะจะถ่ายให้ดู ผมแนะนำนะทุกคนเวลาถ่ายรูปอย่าถ่ายแบบตรงๆนะครับให้ถ่ายแบบเฉียงๆมุมต่ำๆหามุมกล้องให้มันดูแบบดูดีๆนะครับผม นี่อย่างเช่นมีต้นไม้ มีหญ้าเนี่ยอะไรผมก็ถ่ายกับมุมหญ้าให้มันแบบดีๆครับ เล่นกับหญ้าให้มันแบบออกมาสวยๆนะครับผมประมาณนี้ก็จะได้แบบนี้เลยครับ นี่แคปไป เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่อันนี้จะเป็นท่าหันหลังนะ ให้ถ่ายแบบเฉียงๆนะครับให้มันเห็นหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็กดแคปไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการถ่ายรูปนะ อันนี้จะเป็นคีโอเสก NPC นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นคีโอสำหรับการเสกพ็อปนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นการหมุนซ้ายหมุนขวานะที่เป็นเหมือนวงกลมวงกลมโค้งๆอ่ะ นะครับ ซ้ายขวานี่นะครับนี่ซ้ายขวา อันนี้จะเป็นขึ้นลงนะครับอันนี้เพิ่มความเร็วลดความเร็วนะซ้ายขวาตัวนี้ลูกศรเนี่ย ตอนนี้จะเป็นเคลื่อนย้ายซ้ายไปฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ อันนี้ขยายใหญ่ขยายเล็ก ลูกศรตรงกลางน่าจะเป็นการ เลือกนะครับ ไปทางซ้ายไปทางขวา นี่ครับซ้ายขวา ส่วนรูปมือนะครับจะเป็น เปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นโหมดพวกก่อสร้างพวกหญ้าพวกต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะ ก็เป็นหญ้านะครับ นี่เป็นสิ่งก่อสร้างนะครับ อันนี้เป็นพวกเตียงนอนพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นตู้สูทนะครับ ถ้าเราจะวางนะครับ ให้กดหมัดชนกันนะข้างบนนะ1ครั้งนะครับ แล้วก็กดกากบาทนะครับ ปึ๊บจะเป็นการ วางพ็อปแล้วนะครับ นี่ ก็จะได้พ็อปมาสำหรับการถ่ายรูปนะ ไม่ยาก พ็อปนี้ผมก็แจกไปแล้วนะ ในคลิปหนึ่งนะ ไปหาเลื่อนดูเอานะทุกคน แบตจะหมดละ นี่ อันนี้เป็นสูตรของลูกค้านะครับ ขออนุญาตลูกค้าด้วยนะ เอามาทำคลิป ประมาณนี้ครับ การเสพพ็อปนะ ก็ ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ